สวัสดีค่ะนะคะ ช่องเอื้อยเขียวพารวย หวยลาวพัฒนานะคะ เลขลาวนะคะฟังสคริปต์ก่อนนะคะท่านผู้ชมคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางช่องเป็นเพียงสื่อนำเสนอตัวเลข ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันสูตรมาจากสถิติและความน่าจะเป็น เพื่อซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลลาวพัฒนานะคะท่านผู้ชมคะฟังสคริปต์แล้วค่ะโอ้ยสูตรแอดมินนะคะพลาดไปหนึ่งตัวนะคะแต่ว่ามือนี้แอดมินก็มีสูตรสูตรใหม่มาฝากท่านผู้ชมอยู่นะคะ แต่ว่าก็ยังสิออกสูตรเก่าเถอะเนาะก็มาคล้ายๆกันนะคะท่านผู้ชมอ่าแอดมินจอให้สูตรเก่านะคะสองสี่เอาอันนี้มันวันที่เท่าไหร่เลยนี่โอ้มันคนละวันที่โอ้อันนี้มันมาเข้าศูนย์สามเนาะท่านผู้ชมอ่าสูตรแอดมินพลาดไปแต้มนึงนะคะก็คือศูนย์ศูนย์สองนะคะเอาสูตรเก่ามาให้เบิ่งกันนะคะเรื่องนี้เลขวินที่เราจับปอเข่านะคะท่านผู้ชมค่ะออกศูนย์สามนะคะเลขผลที่ออก ก็สูตรสูตรนี้มาไหมเขาบอกว่าให้แอดมินเอาสูตรนี้มาใส่เนาะมันออกอ่ะแต่ว่าก็มาเข้ากันก็สูตรตัดอยู่นะคะท่านผู้ชมสี่ศูนย์ศูนย์สามสองหานะคะโอ้ยมักสองสี่ข้างหลายท่านผู้ชมเลยมักสองหาคนปะผู้ขาละมักสองอ่าเลขมันมาถูกถูกทางอยู่เนี่ยท่านผู้ชมเขาจับเลขบ่เขาเนาะนี่สองสามสองอันนี้พี่ศูนย์เขามาตัดออกคือตรงเพจเรามาตัดนี่เนาะนี่นะคะเป็นตัวอย่างนะคะก็สูตรคำนวณหวยนะคะก็มีเขามีหลุดนะคะท่านผู้ชมค่ะสูตรเป็นเพียงตัวเลขนะคะนำสื่อเพื่อเป็นเสนอแนวทางนะคะ ในการคิดคำนวณหวยนะคะท่านผู้ชมค่ะอุ้ยนกเอียงมาห่องอยู่เนาะอ่าว่าสิเฮ็ดสูตรใหม่นะคะ แต่ว่ายังบ่ทันละนี่ดอกยันมากคือเก่านะคะ นี่งวดอันนี้แอดมินเฮ็ดงวดที่เก่านะคะท่านผู้ชมมันก็ตัดออกมันก็มีสองมีสี่แต่มันบ่เข้านะคะแอดมินจับเลขบ่เข้าแต่งวดนี้นะคะ มีสองนี่นะจะเอาสูตร นี่มาใส่คือเก่านะคะ แต่ก็สิมีสูตรเด็ดมาฝากอยู่ก็เข้ากันนะคะโอ้สูตรใดเนาะบาดนี้ทั้งสูตรเก่าสูตรใหม่ดอกเนาะอืมเดี๋ยวเอาสูตรนี้มาใส่กันนะคะเพื่อมาสูตรเอ่อสูตรตรงสูตรไอสูตรนั่งใหม่มาหันว่าเอาสูตรนั่งมาสูตรนั่งใหม่เนาะมันก็คือสูตรแปลกๆกันแล้วกันนะคะอันนี้สูตรใหม่ สูตรนางไม้นะคะ มันคือว่าสูตรนางไม้นะคะคัดออกมาตามสูตร เพิ่นจะเอาตัวออกมาเห็นแบบนี้นะคะท่านผู้ชม อ่า สูตรนี้ว่าเขากลับขึ้นไปสูตรใหม่นะที่ นี่นะคะท่านผู้ชม จับมาแบบ จับลงมาแบบนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะอันนี้อันนี้บน มีบนนะคะ เดี๋ยวเห็ดล่างก่อนนะคะล่าง ศูนย์ เพิ่นเอาเห็ดบน ล่างนะคะศูนย์สาม เฮ็ดง่ายๆนะคะสูตรนี้นะคะ ศูนย์สาม นี่นะคะ นี่คือสูตร สูตรใหม่นะคะ ลองเบิ่งนะคะแต่มันกับเขาหันเขาสองเด้งหมดเด้ แต่ว่าเอมินบ่ได้ท่านเฮ็ดสูตรย้อนให้เบิ่งนะคะคุณผู้ชม ปากกาสีแดงเนี่ย จับคู่นะคะ จับคู่ วิธีจับคู่ เพื่อให้จับลงมาแบบนี้นะคะท่านผู้ชม สูตรเก่ามาเฮ็ดเบิ่งก็คือเข้ากัน สองแปดเก้าห้า สองแปดเก้าห้าจับคู่ได้หกเจ็ดนะคะ เลขอันนี้คือบ่หลายคู่เนาะเลขก็ สูตรนั่งใหม่นะคะ สี่ห้านะคะ เจ็ดแปด ศูนย์หนึ่ง สี่ห้าเจ็ดแปดนะคะ เพิ่นสิจับสี่ตัวเพิ่นบอกว่าห้าแปด จับมาแบบนี้ก็ได้อันนี้สูตรบนสูตรล่าง ห้าแปด เนี่ยค่ะท่านผู้ชม อ่า แล้วก็สูตรเดี๋ยวแอดมินลองเอาสูตรดีมาให้มันกันนะคะท่านผู้ชมค่ะลองเอาสูตรเก่ามาใส่น้ำน้ำจะเข้าเข้ากันอยู่นะคะท่านผู้ชม สูตรใหม่ สูตร เอ่อเอาสองห้า ด้วยพ่อแม่นผิดผิดนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยว โอ้ยสมุดไปทางใดเบิดฮะ เอาสองห้า สองห้ามาตั้งแล้วก็ เอาศูนย์สามนะคะ ศูนย์สาม นี่นะคะสูตรเก้าห้าหก เจ็ดแปดเก้านะคะ ถ้าเกิดเขาตัดออกแบบนี้ก็จะเหลือเจ็ดหกมันก็มาเข้ากับสูตรนี้นะคะทุกคนเจ็ดหก นี่นะคะกับสูตรนี้ก็เข้า ศูนย์หนึ่ง เอ่อเอาห้าแปดนะคะ ห้าแปดแล้วก็ แปดเก้าก็ได้นะคะท่านผู้ชมแปดเก้า แต่ว่าวิธีจับเลขจับลงมาจับขึ้นจับลงนะคะห้าแปด ห้าแปดสองแปด สามหก ห้าแปดสองแปดสามหกนะคะท่านผู้ชมคะ เด่นสุดๆนะคะ เด่นสุดๆ สองแปด ห้าแปดนะคะ สูตรใหม่นะคะสูตรนั่งใหม่นะคะท่านผู้ชมค่ะ เอออาจารย์เพิ่นว่าสูตรนั่งใหม่กะ ฝากสูตรน้ำนะคะสูตรใหม่นะคะ อ่า สูตรนี้เพิ่นว่าเข้าตลอดเพิ่นว่าไปปรึกษาเพิ่นเพิ่นบอกว่าให้ใส่สูตรนี้นะคะ ปรึกษาสูตรนะคะท่านผู้ชมค่ะอยากให้มันเข้าเนาะ แล้วก็ สามตัวนะคะ สามตัวเอมินก็สิจับโอ้จับสี่ตัวให้กันนะคะ หนึ่ง หนึ่งห้าแปดนะคะ หนึ่งห้าแปด สามสี่ห้า เลขที่สิบอกอย่างสีแล้ว เอ่อ สามสี่ห้า แปดหกเจ็ด นะคะแปดหกเจ็ดเอ่อ เจ็ด สามสี่ห้านะคะ สามสี่ห้า หนึ่งสองสาม คู่เด่นสุดๆนะคะเห็นเบิ่งมันหลายคู่แต่ว่าเจาะ หกเจ็ดห้าแปดสองแปดสองสามนะคะ หนึ่งห้าแปด กับแปดหกเจ็ดนะคะ หนึ่งห้าแปดหกเจ็ด สี่ตัวนะคะ สองแปดหกเจ็ดนะคะ สี่ตัว สี่ตัวนะคะ เนี่ยนะคะก็ฝากสูตรลาวพัฒนานะคะสูตรใหม่วันที่ยี่สิบห้าเด้อนะคะท่านผู้ชมค่ะสูตรนั่งใหม่นะคะ อ่า ตัวเลขนะคะมันมีหลายคู่แต่ว่าแอดมินให้จับ วงกลมนะคะเด่นสุดๆหกเจ็ดกับสองสามห้าแปดนะคะ ก็ให้เป็นตัวอย่างแนวทางนะคะหวยหวยรัฐบาลลาวพัฒนานะคะเสียตัวสี่ตัวนะคะ อ่าหนึ่งห้าแปดแปดหกเจ็ดสามสี่ห้าหนึ่งสองสามนะคะสองแปดหกเจ็ดศูนย์หนึ่งห้าแปดนะคะผู้ใดเข้ามารับชมนะคะรับฟังนะคะ ก็ให้มีโชคมีลาภเด้อนะคะท่านผู้ชมหวยลาวพัฒนานะคะแอดมินแก่มือใหม่นะคะสูตรใหม่สูตรนั่งใหม่นะคะท่านผู้ชมค่ะ อ่าแล้วก็ฝากกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์แอดมินนำเด้อท่านผู้ชมค่ะเพื่อเป็นกำลังใจนะคะสูตรลาวพัฒนานะคะ สูตรใหม่สูตรเด็ดสูตรนี้คัดมาก นะคะขอฝากตัวเลขนะท่านผู้ชมที่วงกลมไว้นะคะเด่นสุดๆเด้อท่านผู้ชมนะคะ